สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HK Auto Review ช่องรีวิวรถยนต์ที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกมุมของรถใหม่จากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นสเปคฟีเจอร์ดีไซน์และประสบการณ์ใช้งานจริงอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ก่อนใครครับ วันนี้เราขอพาทุกท่านไปรู้จักกับรถยนต์ซีดานระดับตำนานที่กลับมาอีกครั้งในโฉมใหม่ กับ 2026 Toyota Mark X รถยนต์ที่ผสานความหรูหราสปอร์ตและเทคโนโลยีเข้าด้วยกันได้อย่างลงตัว Mark X รุ่นใหม่นี้ถือเป็นการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของรถที่เคยครองใจผู้ใช้ชาวไทยและญี่ปุ่นมายาวนาน ในโฉมปี 2026 นี้ Toyota ได้พัฒนา Mark X ขึ้นใหม่ทั้งคันตั้งแต่ภายนอกภายในไปจนถึงระบบขับเคลื่อนและความปลอดภัย เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Mark X 2026 มาในรูปลักษณ์ที่ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ไฟหน้าแบบเลดพร้อมไฟส่องสว่างกลางวัน Daytime Running Light ออกแบบให้ดูเฉียบคมและทันสมัยกระจังหน้าใหม่แบบ Spindle Grille ขนาดใหญ่พร้อมลายตาข่ายสปอร์ตกันชนหน้าถูกออกแบบให้ลู่ลมยิ่งขึ้น ลดแรงต้านอากาศและเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมัน ล้ออัลลอยขนาด 18-19 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและสีตัวถังใหม่ที่มีให้เลือกมากถึง 6 สี ภายในห้องโดยสารของ Mark X 2026 ถูกออกแบบใหม่หมดให้ความรู้สึกเรียบหรูและไฮเทคมากยิ่งขึ้น วัสดุตกแต่งใช้หนังแท้คุณภาพสูง เบาะนั่งคู่หน้าแบบปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศหน้าจอกลางขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงพรีเมียม JBL ลำโพง 12 ตำแหน่งมาตรวัดดิจิทัลแบบ Full Digital ขนาด 7 นิ้ว และไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารแบบ Ambient Light ปรับสีได้ตามต้องการ ด้านเครื่องยนต์ Mark X 2026 มาพร้อมทางเลือกเครื่องยนต์ที่ตอบโจทย์ทั้งสมรรถนะและความประหยัด ได้แก่ เครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตร V6 ที่ให้กำลังสูงสุด 280 แรงม้า เครื่องยนต์ไฮบริด 2.5 ลิตรพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้ารวมกำลังกว่า 220 แรงม้า และในรุ่น GR Sport ยังมีเครื่องยนต์เทอร์โบ 3.5 ลิตร V6 ให้กำลังถึง 350 แรงม้า ระบบส่งกำลังแบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดพร้อม Paddle Shift ให้ความเร้าใจในการขับขี่ และยังมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD ให้เลือกในบางรุ่นย่อย ระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ใหม่ล่าสุดครบครันทั้ง ระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรก ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนและช่วยควบคุมพวงมาลัย ระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน กล้องรอบคัน 360 องศา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ด้านพื้นที่เก็บสัมภาระ Mark X 2026 ให้พื้นที่ท้ายรถที่กว้างขวางมากกว่าเดิมถึง 520 ลิตรเหมาะสำหรับครอบครัวหรือผู้ที่เดินทางไกลบ่อยๆ อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญคือระบบกันสะเทือนแบบ Double Wishbone ด้านหลังและ MacPherson Strut ด้านหน้าที่ถูกปรับจูนใหม่เพื่อให้การขับขี่ที่นุ่มนวลแต่มั่นใจในการเข้าโค้ง พร้อมโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้ง Eco Normal Sport และ Sport บวกตอบโจทย์ทุกสไตล์การขับขี่ของผู้ใช้ สำหรับราคาจำหน่ายในญี่ปุ่นเริ่มต้นที่ประมาณ 3.2 ล้านเยนส่วนในไทยคาดว่าจะอยู่ราว 1.6 ถึง 2.3 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชั่น โดย Toyota Thailand เตรียมเปิดตัวอย่างเป็นทางการภายในปลายปีนี้ นอกจากนี้ Toyota ยังมีแผนพัฒนา Mark X เวอร์ชัน Plug-in Hybrid และ EV ในอนาคตอันใกล้เพื่อสอดรับกับเป้าหมาย carbon neutral ของแบรนด์ 2026 Toyota Mark X ไม่ใช่แค่รถซีดานธรรมดาแต่มันคือนิยามใหม่ของความลงตัวระหว่างความหรูหรา สมรรถนะและเทคโนโลยีสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถซีดานขนาดกลางที่โดดเด่นทั้งดีไซน์ ความปลอดภัยและความแรง Mark X รุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรพลาด ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับ Toyota Mark X 2026 รุ่นใหม่นี้ สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยครับ และหากท่านชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม HK Auto Review เพื่อไม่พลาดข่าวสารรถยนต์ใหม่ๆจากทั่วทุกมุมโลก ขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ